นะครับนะรูระบายเอานูกูไม่สนแล้วเอาเอาเอานินจานินจาล็อกล็อกไว้ล็อกไว้เดี๋ยวเดินถอยก่อนสวยงามสามหมื่นถ้วนครับผม นี่ไงวาแวเอาวาแวโดนอะไรไม่รู้ล่วงไปก่อนนะ อ่ะอะไรวะเนี่ยดาบลูกหูสาดเข้าหน้าล่วงหมดไอ้สัตว์ อ่ะสวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟนโยกังวันนี้ก็กลับเข้าสู่เกมโยกังอีกกันอีกเช่นเคย นะครับวันนี้มาวอเซนสามนะหลังจากหมดบัฟปาร์ตี้นะครับก็ยุ่งๆช่วงนี้เลยไม่ได้ทำคลิปวันนี้นะครับเห็นคนมันลงพอๆกันนะทั้งอัดธรรมและธรรมะก็เลยมาอัดคลิปนี้ให้ดูนะครับมานะครับ เออเดี๋ยวผมดูนะกดยาให้หมดแล้วนะอ่าต้องเดือดแน่นอนเพราะทำลงเต็มระบบครับ มาสัตว์มาดิ นี่ไงสัตว์มาดิ นี่ไงสัตว์หมื่นหกไม่ล่วงมาดิใส่ก่อนนี่ไงสามหมื่นเจ็ดล่วงครับติดเสาไอ้เหี้ย นี่ไงล่วงไหมครับ ดับเบิลยู เค เอ็น เดือดจัดจัดบอกเลยอ่ะมิโกะตัวลบแดงนะไอตัวเนี้ยต้องเก็บก่อนเลยหกหมื่นแปดล่วงครับผมโดนทุกบัฟเลยไงนะครับนะดาบดาบล่วงไปดิดาบล่วงไปเลยครับเดือดจัดจัดบอกเลยว่าวอตอนนี้เดือดมากนะครับตอนนี้มารมีดีห้าล้านสองตัวแล้วเรียบร้อยสัตว์โดนรูระบายยิ่งนะครับ อ่ะมา ก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่างานยุ่งๆนะครับมานะครับอ่ะยิงก่อนเลยยิงไปก่อนเลยหนึ่งที ยิงเข้าไปสาดเข้าไปสองหมื่นสี่วอลแวร์ดีห้าล้านมาแล้วนี่ไงอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนนะนูหลังล่วงเลยครับเราเก็บนูเสร็จแล้วนะ โอเคโอ้โดนบัฟมิโกะอีกแล้วเฮ้ยเอ้ยกูละเซ็งนี่ไง ดับเบิลยู เค เอ็น แพ้เขียนแพ้เขียนสองหมื่นสามล่วงครับนี่ไงมาดิ นี่ไงช่วยกันลุม ยิงอะไรเนี่ยไปกดโดนอะไรวะเนี่ยรูระบายล่วงไปครับหมื่นห้าวัยรุ่นยูแพ้หมื่นหกล่วงครับ ดับเบิลยู เค เอ็น หมัดล็อกหน่อย หมัดล็อกไว้นะหมัดล็อกไว้นะอ่ะโอเคยิงฟรียิงฟรีแล้วยิงฟรีแล้วต้องแตกนะต้องแตกนะสองหมื่นห้าล่วงครับมีโกะกันล่วงฮะวอแวร์ วอแวร์สัตว์เอ้ย โอ้โหล่วงครับ เดือดจัดๆตอนนี้อ่ะมาครับเดือดจัดๆบอกเลยวอนี้ มันแน่นอนหมื่นห้าล่วงไปก่อนเลยครับ กิจกรรมเดือนนี้ยังไม่ออกนะ พ่อมาขามพ่อมาขามถอยก่อนสไลด์สไลด์นี่ไงสัตว์มาดิ มาดิก็มาดิเออสามหมื่นล่วงไปเลยครับโดนมอนโมนิสนะครับนะเอาหูสวนมาสามหมื่นห้า เดือดจัดจัดโอ้โหเดือดจังวะ แบบนี้แม่งเอาว่ะเอาว่ะแม่งโคตรเดือดเลยนะครับ เพลงยิ่งเร้ายิ่งเดือดนะ โอเคเดี๋ยวเราเล่นเล่นเล่นตามทับไปเรื่อยนะเดินเดินตามกันไป เยอะไม่ใช่หรอกมันแม่งเข้มจัดนะเด้เนี่ยดูดิเต็มเลยมาสาดนี่ไงสาดเข้าไปเพราะมะขามล่วงครับนี่ไงสาดเข้าไปสัตว์มาดิคิดกดไม่ติดอะไรเนี่ยเอ้า โอ้โหในวอลมึงยังบั๊กอีกเหรอเนี่ยนี่ไงมาดิสัตว์ นี่ไงโอ้โห ดับเบิลยู เค เอ็น ช่วยลุมช่วยกันลุมอย่าหลบ อย่าหลบ สองหมื่นสองพัน ล่วงคู่ครับนี่ไงมิโกะเอาก่อนเลยไอ้เหี้ยตัวลบแดงนั่นรูระบายรูระบาย นี่ไงสัตว์ แปดพัน ล่วงไปแล้วนะครับนี่ไงสัตว์ สองหมื่นเจ็ดพัน โคตรเดือดเดือดจัดจัดโอ้โหไม่ล่วงติดลบยิงเข้าไปครับล่วงฮะมาตัวหลังยิงเข้าไปยิงเข้าไปสัตว์ล่วงไปก่อนแล้วครับ สวยงามสวยงามอย่างนี้สวยงาม ไปไหนพ่อหนุ่มไปไหนยืนอะไรหมื่นเก้าล่วงไปดินะล่วงไปดินะครับโอ้เอาว่ะเอาว่ะโคตรเดือดนะครับ บอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนว่าจะไปจับหมัดเล่นอยู่นะไม่ได้เล่นหมัดนานแล้วนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมดองคลิปไว้เยอะมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลดไล่ๆลงให้นะครับช่วงนี้ทำคลิปไว้เกี่ยวกับเก็บเลเวลเก็บอะไรอย่างเงี้ย quest เฟิร์สเนี่ยทำไว้เยอะอยู่ นี่ไงล่วงไปดิสองหมื่นสามพันนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะช่วงนี้ไม่มีเวลาตัดนะพอดีติดงานนิดนึงนะครับนะช่วงนี้ยุ่งจัดๆเลยนะครับอ่าวันนี้เขาว่าเข้มก็เลยต้องอัดนะเข้มจัดก็ต้องอัดสิครับสามหมื่นหนึ่งพันเดือดจัดๆเดือดจัดๆนะมาดิพ่อมาขามล่วงไม่ล่วงวอแววอแวล่วงไม่ล่วง เจ็ดพัน ดับเบิลยู เค เอ็น โอ้โหโดนรูระบายยิงใบหน้าสั่นสามหมื่นไม่เห็นไม่เห็นนะว่าธนูอยู่นะครับ เราต้องเก็บธนูก่อนเลย อ่าไม่แดงด้วยมิโกะแม่งลบแดงอ่ะแดงยากนะผมบอกเลย มิโกะแม่งลบแดงแดงยากจัด อะไรเนี่ยอะไรมาตีไก่อะตีไก่ทำไมสี่หมื่นสี่พันล่วงไปดีนะครับล่วงไปดีนะครับมาแพ้เขียนแพ้เขียนแพ้เขียนช่วยกันลุมช่วยกันลุมเราเน้นลุมครับอ่าล่วงไปแล้วครับสามหมื่นหนึ่งพันนะครับอะไรอ่ะแม่งกดล็อกเป้าไม่ได้นี่ไงล่วงไปดีล่วงไปดีโนโฮนะครับ ดับเบิลยู เค เอ็น ล่วงไม่ล่วงมามาดิมาดิล็อกล็อกสวยล็อกสวยถอยก่อนเราต้องอยู่ไกลๆอ่ะล่วงไปก่อนแล้วครับ อ่ะวอลแวร์เหรอวอลแวร์อ่ะล่วงไปเลยครับ วอลแวร์ล่วงไปก่อนแล้วนะ เดือดจัดจัดล่วงครับเฮียโคตรเดือดเลยเฮียคะแนนแม่งโคตรสูสีอะโดนลุมสามอย่างสิบเลยอ่ะสามหมื่นครับล่วงครับอุ้ยใครบวกอะไรเนี่ยสิบสองแล้วเอาอีกอีกคลิกนึงไป เอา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 ไม่ล็อกไม่ล็อกเอ้ยอะไรอะไรอะไรล่วงไปดิหมัดหมัดไปเดินเดินนะครับเดินตามนะธนูโซนหลังๆเลยนะครับเข้าไม่ถึงก็เสร็จนะครับ ถ้าเขาเข้าไม่ถึงธนูก็เราก็ได้เปรียบอ่ะ นี่ไงสัตว์มาดิถอยก่อนเหี้ยเดี๋ยวโดนกูนี่ไงสัตว์ ดับเบิลยู เค เอ็น พอมาขามเข้ามาทำไม เข้ามาทำไมล่วงไหมครับมา ล่วงไหมครับ ดับเบิลยู เค เอ็น นะอ่ามาดินี่ไงวอลแวร์เดี๋ยวกูถอยก่อนดีกว่าดูแล้วท่าทางจะไม่ work อะไอ้เหี้ยเดินหนีอะสัตว์เยอะถอยก็นี่ไงสัตว์ มาดิมาดินี่ไงโอ้โหเยอะเยอะไอ้เหี้ยล่วงครับ โอ้ไม่แดงอะแดงมันแค่แป๊บเดียวเองนะมิโกะนี่ตัวปัญหาของจริงเลย ตัวปัญหาของจริงเลยสัตว์ลบแดงรัวๆเลยเหี้ย เดี๋ยวค่อยๆนะ เออล็อกไม่ได้อ่ะเป็นไรวะนี่ไงสัตว์มาดิเขาตีปั้นอยู่ตีปั้นก่อนแล้วกันนะครับเร่งแดงนิดนึงใกล้แดงแล้ว โอเคได้ปั้นแล้วนะครับเอา buff เอา buff นิดนึง นะครับเอาเอาเข้ามาในดงเข้ามาในดงตีนอย่างนี้ก็สี่หมื่นอุ้ยสิบสามยิดเก้โคตรเดือดไม่กดสิบสามจริงอ่ะเอาวัยรุ่นหิวแผลอะไรเอาล่วงไปก่อนครับมาดิแดงแล้วแดงแล้วสาดเข้าไปแดงแล้วไอสัตว์สาดเข้าไปเหี้ยล่วงไปแล้วตัวหลังอ่ะนี่ไงพ่อมะขามล่วงครับสามหมื่นสามเหลือวอแวเหลือวอแวล็อกไม่ได้ว่ะเอาวอแวล่วงไปก่อนละนะครับอันนี้นี่นี่นี่ก็แพ้เขียนสามหมื่นล่วงครับอ่ะโอเคเดือดจัดจัดเลย นะครับ อ่าก็ดูคลิปนี้อย่าลืมเอามาดิรูระบายรูระบายล่วงครับสองหมื่นห้าเดือดจะจัด โอเค นะคะแนนมะเริ่มฉีกแล้วครับนำเป็นพันแล้วนะ บอกเลยวันนี้เดือดแน่นอนนะครับ ช่วงนี้เดือดจริงนะวันนี้เลยนะครับในรอบเดือนเลยมั้งเนี่ย ถ้าวอไหนไม่เดือดผมจะไม่อัดนะบอกเลยวอนี้มันเดือดนะเห็นเขาลงเต็มระบบเราก็ลงเยอะนะครับก็เลยต้องอัดนิดนึงนะครับอ่าเอ้ยไม่ออกมาเลยอ่ะอยู่ในบ้านกันแล้วนะครับอยู่ในบ้านกันแล้วเอาออกมาหน่อยออกมาหน่อยอ้าวล่วงไปแล้วครับ ดับเบิลยู เค ล็อกล็อกไว้อุ้ยสองหมื่นไม่ล่วงนี่ไงหมัดถอยหมัดถอยไปไอสัตว์ถอยเอาล่วงไปแล้วหมัดไม่รู้หมัดเขานะอ้าวแพ้เขียนล่วงครับ ดับเบิลยู เค เอ็น ยัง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 ไม่ตายเหรอเอามาดิ นี่ไงสัตว์ยังอ้าวไม่สนใจไม่สนใจอย่างนี้ก็ยิงฟรีไปเรื่อยๆไม่สนใจอย่างนี้ก็ยิงฟรีไปเรื่อยยิงก็ไปดิสัตว์คิงบดูพิวไอสัตว์สองหมื่นห้าล่วงไปดินะครับมามิโกะมิโกะลบแดงกูไปอีกแล้วนะครับสัตว์ล่วงไปแล้วมิโกะลบลบแดงกูดีจังสองหมื่นแปดแพ้เขียนล่วงไปดินี่ครับเดือดจะจัดนะ โอ้ยเฮียมาดิมาดิเอา ดับเบิลยู เค เอ็น สองหมื่นสามล่วงไปแล้วนะครับ เดือดว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเล่นเริ่มเล่นง่ายขึ้นนิดนึงละนะครับ เนี่ยลบแดงแล้วหลอดแดงก็ไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอามงเอาหมอมาคิวเฮอร์แหลกแล้วเนี่ยเอ้ย ไอ้สัตว์นี่ไงวัยรุ่นหิวแผลหิวก็ล่วงไปดิสองหมื่นหนึ่งครับผม ดับเบิลยู เค เอ็น ดับเบิลยู เค เอ็น โดนถาโถมงี้โดนลุมอย่างงี้ยังไงใส่เข้าไปโอ้โหเฮียนธนูแม่งอยู่ไหนวะ อ่านี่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 อะไรอะไรไอ้เหี้ยหลบหลบหลบ นู่นก่อนดีกว่าช่วยเพื่อนก่อนไอ้สัตว์ นี่ก่อนก็ได้สองหมื่นเจ็ดเอาตัวนี้ก่อนพอมาขามพอมาขาม ช่วยลุม balance พิษ balance พิษไอ้เออล่วงไปแล้วครับ สวยงามนะ โอเคหนุนรูระบายอยู่หลังสุดเลยหนุน balance กำลังพิษอยู่แพ้เขียนสองหมื่นหนึ่งนะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอรอนินจาก่อนนะเราโอ้โหหมื่นเก้าไม่ร่วงช่วยทูแพ็คก่อนทูแพ็คสวยงาม นะ นี่ไงนี่ไงแก้พิษให้ทูแพ็คก่อนแพ็คไปไหนทูแพ็คเออ เฮีย อะไรกันเออเดือดเลยว่าแวร์ใส่อยู่อย่าเดือดชิบหายนี่ไงนี่นี่นี่มิโกะมิโกะมิโกะเห็นปะเห็นปะมันวิ่งมันเกิดมาเพื่อ buff เพื่อนอย่างเดียวนะครับ นะบวกไม่ได้นะต้องต้อง buff อย่างเดียว <laughs> สัตว์มาดิบุกบ้านเลยเดือดใช่ไหมสัตว์มาดินี่ไงสัตว์มาดิอะไรไปไหน ดับเบิลยู เค เอ็น ไปไหนไม่รู้ไปไหนช่างมันนะครับนี่ไงเข้าหน้าไปดิสัตว์นี่ไงเข้าหน้าไปดิล่วงครับมาเดือดเลยครับบุกต้องบุกนี่ไงสัตว์ศาสตร์กระสุนล่วงให้หมดเหี้ยเดือดเกิน เอาว่ะเอาว่ะเหี้ยมาบุกไอ้นี่บ้านใครวะเนี่ย นี่มันบ้านมารนะเว้ยสามหมื่นล่วงครับวัยรุ่นที่แพ้นี่ไงสัตว์วัยรุ่นที่แพ้ล่วงแล้วรูระบายรูระบายสองหมื่นสองไม่ล่วงเอารูระบายก่อนอันนี้มันนี่เลยน้องมะขามล่วงไปดิสองหมื่นห้านะครับนี่ไงล่วงไปดิรูระบายรูระบายติดพิษอย่างงี้ก็ล่วงดินะครับอ่า บอกเลยอีกนิดเดียวหลอดแดงใกล้แล้วเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะแมตช์นี้เดือดเลยนะคะแนนก็หนีไม่เยอะนะครับ เข้มจัดเลย นี่ไงสัตว์ สูสีมากนะแมตช์นี้โอ้โหมันจัดๆเลยนะครับเนี่ยกดยาไม่กดยารู้สึกคุ้มก็คือแมตช์นี้เลยเนี่ยเหี้ยได้สู้เอ้ย ดับเบิลยู เค เอ็น อะไรนี่ไงไอ้เหี้ยหมุนมาหน้าสั่นเลยล่วงครับผมมะ ไม่เห็นนะดิ เอาอยู่เอาอยู่นะคิวสี่สิบห้าตายห้านะครับนะ โอเคคะแนนฉีกแล้วเล่นสบายขึ้นแล้วนะครับนะโอเคมาแดงพอดีผมแดงแล้วมาดิธนูแดงนี่ได้เทพเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวตีช่วยปั้นนิดนึงก่อน นะครับเอาล่วงไปก่อนละ อ่ะเราแดงแล้วนะอ่ะเดินตามแก๊งนะครับ อีกห้านาทีห้านาทียังได้อีกนานนะครับนี่ไงเข้าหน้านี่ไงสัตว์ นี่ไงเดอะเลนอเดอะเลนอลีเจนอะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้ล่วงไปยังนะครับ อ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยนี่ไงเข้าหน้าไปดิสัตว์นะเหี้ยเดือดเดือดเกิน โมนิส อ่ะไปบุกนะครับนี่ไงเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยมีกดตัวเนี้ยล็อกหน่อยหมัดล็อกล็อกเลยล็อกเลยไอตัวปัญหาไอตัวปัญหาป้วนเปี้ยนนะสองหมื่นแปดล่วงไปดิสัตว์ลบเก่งเกิน นะมาเดี๋ยวหูนี่นี่นี่เป็นดงเป็นดงพญาไฟเลยนี่สาดเข้าไปสาดเข้าไปพ่อมาขามล่วงไปก่อนแล้วนะครับนะ ดับเบิลยู เค เอ็น ดับเบิลยู เค เอ็น ไอ้สัตว์เหี้ยเปลี่ยนสร้อยเหรอเหี้ยสู้หลบแม่งเลยนี่ไงสัตว์หมื่นแปดนี่ไงสัตว์สองหมื่นขอตัวหนึ่งนี่ไงสัตว์ไม่ล่วงกูล่วงไหมเหี้ยนี่ไงไม่โอ้โหล่วงสองล่วงตัวหนึ่งนี่ไงเหี้ยไม่ล่วงไอ้สัตว์เดือดชิบหาย เอาว่ะเอาว่ะ เดือดจัดๆเลย โอเคอะไรเนี่ยตัวนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยยืนเป็นบ้านตัวเองเลยนะไอ้สัตว์เอ้ย ยืนเป็นบ้านยืนเป็นบ้านตัวเองหลบไอ้เหี้ยหลบอีกไหมไอ้เหี้ยอ่ะหลบกูไม่ยิงมึงแล้วไอ้เหี้ยไม่ยิงแล้วอ่ะแล้วแต่มึงอะตีไก่ไปเลย เอ้ยไปเราตามทัพไปครับนี่เขาทัพเราบุกแล้วนี่ไง ดับเบิลยู เค เอ็น ดับเบิลยู เค เอ็น สองหมื่นสี่ล่วงไปดิเนี่ยครับนะอ่าล่วงไปแล้วรูระบายนะ เด็กมะขามอะไรอ่ะหมอหมอแปดหมื่นห้าหน้าสั่นเลยสัตว์เดี๋ยวบัฟก่อนเลยบัฟวงแดงด้วยเหี้ย บัฟให้หมดบัฟให้หมดนะ อะไรพ่อมะขาม พ่อมะขามพ่อมะขาม พ่อมะขามไอ้สัตว์ยิงเข้าไปดิหลบเดี๋ยวไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรกันเนี่ย ไอ้เหี้ยมิโกะมาลบอีกแล้วมองไม่เห็นไอ้เหี้ยแม่งลบแดงเก่งเกินแต่กูไม่สนแล้วแดงไม่แดงกูต้องเล่นแล้วล่ะจังหวะนี้ เล่นแล้วล่ะไอ้สัตว์หลบมันโดนมันโดนเออสองหมื่นสี่ไม่รู้ damage ใครนะเอาดิสาดเข้าไปแพ้เขียนสองหมื่นเจ็ดล่วงครับรูระบายรูระบายไม่ไม่กลัวพ่อมะขามล่วงครับสามหมื่นหนึ่งติดหลบกูหลบว่ะโทษทีกูหลบว่ะพิษพิษสวยไอ้สัตว์เดือดเกิน ดับเบิลยู เค เอ็น มาอีกแล้วไอ้เหี้ยสไลด์สไลด์หนอนไอ้สัตว์สไลด์ก่อนยิงเข้าไปดิสองหมื่นเจ็ดเข้าหน้าไปเลยสามหมื่นสามล่วงไปดินะครับนะหลับรูระบายนะครับนะรูระบายเอาหนูกูไม่สนแล้วเอาเอาเอานินจานินจาล็อกล็อกไว้ล็อกไว้เดี๋ยวเดินถอยก่อนสวยงามสามหมื่นถ้วนครับผม นี่ไงวอแวร์เอาวอแวร์โดนอะไรไม่รู้ล่วงไปก่อนนะ อ่ะอะไรวะเนี่ยเออดาบลูกหูสาดเข้าหน้าล่วงหมดไอ้สัตว์หกพันหกพันไอ้เหี้ยมาดิสไลด์หลบสไลด์หลบเล่นอะไรเนี่ยนี่ไงสัตว์มาดิมาดิมามาดิสัตว์ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งโอ้ยสัตว์ไม่ได้สักตัวนะครับได้ได้เรื่องนะได้เรื่องนะ โอเคอีกสองนาทีนะวันนี้เราก็น่าจะเป็นผู้ชนะแล้วล่ะนะคะแนนฉีกจัดเลยนะครับมาฉีกตอนหลังนี่แหละ ตอนแรกสูสีจัดเลยนะ ไม่รู้เขาลงกันครบหรือยังนะครับ แต่เขาก็ห้าล้านสองตัวแล้วนะตอนนี้ เรามีแค่ทูแพ็คตัวเดียวนะห้าล้านนี่ไงมาดิสาดเข้าไปดิสาดเข้าไปไอ้สัตว์มะบุกไอ้เหี้ยไปไหนไปไหนวอแววอแวสองหมื่นเจ็ดล่วงไปดิ เนี่ยนะโอ้ยว่ารูระบายรูระบายยิงยิงพิษมาพิษมายิงฟรีอยู่เออล่วงไปก่อนแล้วครับน่าโดนใครไม่รู้นะหลายคนจัด นะครับ ดับเบิลยู เค เอ็น ดับเบิลยู เค เอ็น ไอ้เหี้ย ดับเบิลยู เค เอ็น ดับเบิลยู เค เอ็น ล่วงไปก่อนแล้วครับโดนโมนิสเนี่ยนะโอ้ยเดือดเกินนะครับอ่ะหมอหมอเหรอหมอเหี้ยหมอยังไม่ทันฮิวเลยง้างไม้ก็ล่วงแล้ว นี่ไงเข้าหน้าไปดิ นี่ไงเข้าหน้าไปดิสัตว์นี่ไงเหี้ยไม่แตกเออแตกไม่แตกล่วงครับไม่รู้ damage ไกลช่วยกันใส่แหลกอะเอามา เอาว่ะเอาว่ะนะครับ ฮิวชิวจังผมเอาหมอไปฮิวบ้านมาเลยนะ เย้ นี่นะหมอเอามาเล่งแดงบ้านมารแม่งเลยเอามานี่ไงสัตว์สองหมื่นสี่ล่วงครับวอลแวร์นี่ไงล่วงไปดิ ดับเบิลยู เค เอ็น เดี๋ยวหมอผมอยู่บ้านมารเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย มันสบายมันเล่นง่ายอะแบบเนี้ยนะ เลยอยู่บ้านมาเลยไอสัตว์ไม่เอาละนะตัวเราไม่มี ไอ้เหี้ยห้าล้านด้วยเหวอเลยกู เออดีทูแพ็คอะทูแพ็คอยู่ทูแพ็คก็โอเคนะครับบัฟเลยนะครับบัฟชิวๆนะครับนี่ไงไปไหนสามหมื่นหกล่วงไปดิงั้นนะโอ้ยนูนโดนแล้วมิโกะไอสัตว์ตัวปัญหาเหี้ยลบแดงเก่งชิบเป๋งเลยนะเป็นถือว่าเป็นหนึ่งตัวปัญหาเลยนะในวอลมิโกะเนี่ยนะตัวป่วนชั้นดีเลย นะครับอ่ะจบครับผมโอ้โหวอลนี้เดือดเกินนะครับคิวหกสิบเจ็ดตายเจ็ดนะครับนะวอลเซนสามรอบสองทุ่มนะครับอ่าก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โคตรเดือด